คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ผู้ที่มีภาระด้านการเงินเล่น และเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีให้ดูเพื่อความบันเทิงก็พอ
เฮ้ยโยสวัสดีครับผม วันนี้พบกับแอสซันสุดหล่อเดิมเช่นเคยนะฮะ อ่ะวันนี้พูดไม่ผิดเว้ย เอาละครับผม เป็นไงบ้างครับผมกับคลิปวัวเมื่อวานนะ จากทุนห้าร้อยไปหนึ่งแสนนะฮะ เอาละฮะวันนี้งบเยอะจะจัดนะครับผมไปอยู่แสนสองนะ เพราะผมเนี่ยไประดมทุนมานะครับผมกับเฮียเปียกแอดปันแอดมอนป่าส้มนะ เพื่อมาทำคลิปนี้โดยเฉพาะนะครับผม ก็คือคลิปนี้ผมแม่งมาใส่ไม้ใหญ่สุดจัดเลยนะ ก็คือ สี่พัน เลยนะครับผม ไป ยังไงเนี่ยก็ได้อยู่แล้วนะครับผม แต่แค่ว่าผมอยากรู้เว้ยว่ามันจะแตกหนักสุดๆเท่าไหร่นะฮะ มา โบะเข้ามา อ่ะ โดนแดกไปครับผม สี่พัน นะ ก็ไม่ต้องสงสัยนะครับผมว่าอันนี้เป็นเงินจริงหรือเปล่าเงินจริงแน่นอนนะครับผม เพราะว่าผมเนี่ยระดมทุนคนละ สองหมื่นห้าพัน นะ ยังไงก็ถึงอยู่แล้วฮะ เอ้ยถึงปะวะ สองหมื่นห้าพัน สี่คน อ่ะ ถึงนะครับผม มีเงินผมด้วยนะ เป็นห้านะครับผม คนละ สองหมื่น ก็ถึงแล้วครับ ไป แต่แม่งแบบ ก็คือแบบอยากรู้เหมือนกันนะว่ามันจะแตกเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าผมเนี่ยไม่เคยเล่นไม้ใหญ่ขนาดนี้นะครับผม อันนี้คือไม้แบบ แบบว่าสุดของมันแล้วอะคือ สี่พัน นะฮะ มา โชนเพื่อนไปหน่อยครับผม คลิปนี้ยังไงก็ได้ครับผม เพราะว่าเรามีทุนยื้อขนาดนี้นะ โอ้โห บวกมาทีแม่ง แปดพัน เลยวะ ก็เกมวัวนี้ผมไม่ต้องอธิบายอะไรมาก เฮ้ย โดดครับผม ไม้ สี่พัน ไอสัตว์ มึงไม่เอาส้มได้ไหมไอ้เหี้ยไม้ สี่พัน ขนาดนี้ขอเป็นแบบ ทองเข้าอะไรเข้าได้ปะวะ โอ้ไอสัตว์เลยแม่งประทัดนะ สี่พัน ไอ้เหี้ยบอกเลย อืม เกือบครับผม มาลุ้นคูณสิบเว้ยไอ้เหี้ยไม้ สี่พัน ไอ้เหี้ยโคตรสุดนะ เอ้ยใบ โอ้โหเลยเอ้ยสวย คูณสิบครับผม ไอ้เหี้ย สี่แสนเหรอ เฮ้ย ใช่ไหม ถึงมะวะ What ไอ้เหี้ย สี่แสน ไอ้สัตว์ โอ้โห ดอกเดียวก็ผมเพิ่งเปิดคลิปมาไม่ถึงสองนาทีนะ แม่งเข้าทอง ไอ้สัตว์ ไว้ ชนแก้วเมื่อกี้ ไอ้เหี้ย โบโอ้โห สี่แสนเพื่อน วู้ โอ้โห ผมลดไม้เลย อย่างเงี้ย ต้องลดไม้แล้วฮะ กำไรสุดๆเลยนะ แค่นี้พอแล้วครับผม โอ้โห ยืมตังเขามานะ อุตส่าห์ตังเขามาแล้วได้ขนาดนี้นะครับผม ไม่กล้าเล่นไม้ต่อนะ มันจะเวอร์ไป มันจะถอนไม่ได้นะครับผม มา เราจะเป็นห้าร้อยนะครับผม เอากำไรมาอีกนิดหน่อยนะฮะ ให้มันถึงห้าแสนนะ ก็คือ auto สักสามสิบครั้งนะครับผม เป็นไม้ห้าร้อยนะ ไอเชี่ยเมื่อกี้แบบโดดมาดอกเดียวเข้าถุงเงินนะครับผม คูณสิบพอดีนะ จริงๆมันได้ประมาณ สี่หมื่น นะครับผม ไม้ สี่พัน เนี่ย แต่มันคูณสิบเข้าไปเนี่ย ก็คือ สี่แสน นะฮะ แบบ โอ้โห what the fuck ก็คือพอเลยนะครับผม แบบเข้าทองแค่นี้พอนะครับผม เห็นหรือยังครับว่าไอเชี่ยไม้สุดจัดของผมเนี่ยเป็นไงนะ คือแบบไอเชี่ยไม่กล้าเล่นต่ออ่ะ เออเนี่ยเดี๋ยวเอาไปแบ่งกันนะครับผมแอดปันแอดมอนเฮียเปียกนะครับผมแล้วก็ป่าส้มนะโอ้โหลายหน้าอย่างสวยนะ เฮ้ยเมื่อกี้สองแถวซ้ายขวามานะเอ้ยซ้ายกลางมานะ ไม่รู้ว่าจะได้คูณสิบอีกหรือเปล่านะไม้ห้าร้อยครับผม ได้ขนาดนี้ครับผมยังไงเนี่ยก็ไม่มีเสียผมกำไรเน้นๆนะอันนี้ไม่เวอร์ไปนะครับผมอย่าลืมนะครับผมเอางบมาแสนหนึ่งเลยนะครับผม แต่แค่ดอกเดียวแค่สี่แสนเนี่ยไม่เวอร์นะครับผมเท่ากับว่าผมเนี่ยได้กำไรมา เออสี่แสนเลยแหละ ใช่ไอสัตว์กูได้กำไรมาสี่แสนดอกดอก จากหนึ่งแสนนะเฮ้ยสามแสนดิ เอ้ยแต่มันก็เกือบห้าแสนนี่หว่าเมื่อกี้มันมันสี่หมื่นเก้าใช่ไหม ประมาณนั้นฮะ ก็เวลาที่ผมเล่นเนี่ยเป็นเวลาประมาณหนึ่งทุ่มนะหกโมงหนึ่งทุ่มประมาณนี้นะครับผม อ่าไอเชี่ยแบบเข้ามาเมื่อกี้คือผมยังตกใจเลยนะ คือผมเนี่ยเพิ่งเล่นนะครับผมไม้เยอะขนาดนั้นนะสี่พันเนี่ยปกติเนี่ยผมจะไม่กดแน่นอนครับผมเพราะว่างบไม่ถึงนะสมมติมีอยู่ สองหมื่น สามหมื่น เนี่ยกดไม้ สี่พัน เนี่ยถ้าไม่เข้าจริงๆเนี่ยไม่ไหวนะฮะแต่เมื่อกี้เห็นไหมครับผมไประดมทุนมานะคนละ สองหมื่น นะครับผมเฮียเปียงเนี่ยแถมเศษมาให้ผม ห้าพัน นะเออแอดปันด้วยนะ ประมาณนี้ครับผมผมเลยได้กำไรแบบ เอาไปแจกเขาอะเอาไปให้เขาคืนนะครับผมเออ ยังไงก็ได้ฮะโอ้โห นี่แบบต้องขอบคุณเลยอะเออ หมายถึงว่าผมเนี่ยต้องขอบคุณพวกเฮียเปียงนะที่ให้ยืมทุนมาแล้วผมเนี่ยแตกขนาดนี้นะครับผม แต่ไม่แน่ใจว่าจะถอนได้หรือเปล่านะน่าจะค่อยๆทยอยถอนแล้วกันนะครับผม ไป ไปกันต่อฮะที่เหลือนี่ผมจะเอากำไรมาเล่นนะครับผมไม้ละห้าร้อยก็พอนะครับผม เอาให้มันถึงสักห้าแสนกว่าๆนะ ผมว่ามันก็จะโอเคแล้วฮะ เพราะว่าผมเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะไต่ได้แล้วนะเพราะว่างบเราเยอะขนาดนี้กำไรเยอะขนาดนี้ คือจริงๆเนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันจะแตกขนาดนั้นนะตั้งแต่ต้นคลิปนะไอ้เชี่ยคือแบบว่า เพิ่งเล่นประมาณผมกดได้ประมาณไม่ถึงไม่ถึงยี่สิบครั้งด้วยซ้ำนะ แม่งเข้าโดดมาปุ๊บแล้วมันโดดไม้สี่พันด้วยไง อุ้ยส้มคูณสิบมา สวยอย่างนี้อย่างนี้ก็ได้ดิครับสองหมื่นห้าครับผมโบะเข้ามา เป็นห้าแสนป่าวะ ใช่ไหม ถึงห้าแสนแล้วนะฮะ คืออย่างเงี้ยยังไงก็ไม่เสียนะครับผมเพราะเราได้กำไรมาตั้งสี่แสนนะบอกตรง ไม่เวอร์นะครับไม่เวอร์แน่นอนฮะเพราะว่าทุนเนี่ยหนึ่งแสนเลยนะครับ ไปกันต่อครับผม ก็คลิปนี้ชิวๆนะฮะโอ้โหยิ้มกันหมดละเฮียปันเฮียเปียกปลาส้มแอดมอนนี่ตัวดีเลยเอาไปเปย์หญิงเนี่ยโอ้โหยิ้มกันหมดละยิ้มกันหมดละแอดซันเล่นให้ขนาดนี้นะ อันนี้คือดวงนะครับผมไม่ได้มีสูตรที่อะไรเลยนะคือกูกดเข้าไม้หนักนี่แหละคือแม่งงบเยอะไงกดเข้าไม้หนักปุ๊บ แต่คูณสิบมาถุงทองด้วยเอ้ยเอ็มอ่างเปาดิเออ เชี่ย แบบโบะเข้ามาสี่แสนผมก็ตกใจนะ คือผมเนี่ยเพิ่งเคยเล่นจริงๆนะครับผมไม้สี่พันเนี่ย แต่ว่าแตกขนาดนั้นนะไอ้เชี่ยดอกเดียวรู้เรื่องครับผมบ้านแตกบ้านแตกครับผมวันนี้วันนี้กินอะไรอ่ะบอกเลยเดี๋ยวเลี้ยงเดี๋ยวเลี้ยงวันนี้ไปเลี้ยงสาวดีกว่ามั้ง เชี่ยเอ้ยดีใจว่ะ อะไรวะเนี่ยโอ้โหลุงนี้ผมเอางบเยอะมาตั้งแต่แรกก็ดีนะฮะ แต่ใครมันจะไม่มีทุกเดือนทุกเดือนเหรอครับผมใช่ไหมล่ะบางเดือนเราก็ช็อตบ้างนะ ห้าแสนเนี่ยผมหยุดดีปะวะ ถ้าหยุดนี่คือแบบ คลิปสั้นเลยนะไม่เอานะไป อีกสามสิบครั้งครับผม หรือว่าสิบดี สิบดีกว่าสามดีกว่าไปสามสิบครับผม กำไรเราเยอะแยะมหาศาลนะ ผมอยากให้มันโดดอีกรอบนึงนะครับผม เฮ้ยส้มติดวายป่ะสวย <coughs> แต่แค่พันเจ็ดนะอือหือ อุ้ยถุงทองเข้าสี่พัน อุ้ยวาย เมื่อกี้ไม่ติดทองนะอยากเห็นทองว่ะ คือผมก็อยากกลับมาเล่นไม้สี่พันนะเอ้ยโดดมาครับผม อยากเล่นไม้สี่พันไว้แล้วให้มันติดทองอ่ะผมอยากรู้ว่าได้ประมาณเท่าไหร่นะ ถ้าทองติดวายอะไรเงี้ยแต่ว่า ไม่อยากจะไปกลับไปนะเพราะว่า ประมาณนี้นะมันแบ่งแบ่งกันลงตัวนะครับผมเออ ไม่อยากจะเสียนะ สวยไม่เอาส้มไอสัตว์ แต่ตอนนี้เอาอะไรก็ได้นะอย่าชิวๆนะชิวๆครับน้องๆได้แล้วฮะได้แล้วก็ชิวๆนะฮะไม่หัวร้อนนะครับผม ใครอยากเห็นนะครับผมได้เห็นแล้วนะไม้หนักจัดเต็มนะครับผมคือจัดเต็มจริงๆนะไม้สี่พันเต็มแม็กนะครับผม โคตรจะแม็กนะบอกเลย เอาหมื่นห้าผมประทัดนะ เฮ้ยห้าร้อยแตกมาคูณสิบประทัดได้หมื่นห้าเลยเหรอวะ เยอะเหมือนกันนะประทัดเนี่ย จะดูถูกมันไม่ได้นะ แต่มันติดวายไงถ้าติดประทัดอย่างเดียวไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าไง ขอกินน้ำสักแป๊บนะครับผมคอแห้งแล้วตอนนี้โอ้โห อ่ะ เหลือยี่สิบครั้งนะ ไม่รู้จะแตกนอกอีกหรือเปล่านะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ชิวๆนะครับผมเพราะว่าเรากำไรสุดๆแล้วนะ คือเฮียใครจะไม่ตกใจว่าจะจู่แม่งไม้หนักเบ็ดแบบเต็มแม็กไอ้เฮียเข้ามาขนาดนั้นน่ะ บ้าเอ้ย ไปกันต่อแบบชิวๆนะครับผมออยากกินซีฟู้ดขึ้นมาทันทีเลยนะ แบบกุ้งตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ย จริงๆเนี่ยผมบอกเลยนะว่าตอนเด็กน้อยเนี่ยผมไม่ค่อยชอบกินกุ้งเลยนะ จะพูดว่าไม่ชอบเลยแบบว่า หนึ่งตัวกินสมมติว่ามีห้าตัวกินแค่หนึ่งตัวก็ว่าได้แล้วนะ แต่พอโตขึ้นมาแล้วแบบเราแบบไปดูคลิปใน YouTube อะไรแบบที่มันกินกุ้งซีฟู้ดทะเลเผาอะไรเงี้ย ไอ้เชี่ยกูไม่อยากกินว่ะ แล้วพอได้กินอะไรเงี้ยแบบปูเหมือนกันนะปูแต่ก่อนเนี่ยผมไม่กินเลยนะ แต่แบบ พอโตมาเนี่ย กูแม่งกินเยอะขึ้นนะก็เลยแบบ มันเป็นกับเราเห็นสิ่งนั้นบ่อยๆหรือเปล่าวะแล้วมันก็ทำให้เราเนี่ยหิวนะ พอหิวปุ๊บแล้วมันรสชาติดีเนี่ย แล้วมันก็เลยแบบติดใจนะ คือง่ายๆเหมือนกับว่าตอนเด็กๆเนี่ยผมอาจจะแบบ กินที่มันไม่อร่อยอ่ะ มันก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่ชอบในตอนนั้นนะแต่พอเรากินแล้วมันอร่อยขึ้นมาเนี่ยเราก็กลับกลายเป็นชอบขึ้นมาทันทีเลยอะไรเงี้ย โอ้ยโทรศัพท์นี่เข้าจังนะ สงสัยสาวๆเนี่ยจะตามนะครับผมหยอกๆนะไม่มีนะ ไม่ใช่แอดมอนนะครับผมอืม ก็ช่วงนี้แอดมอนแอดปันนะแอดมอนไม่หายนะ ช่วงนี้แอดปันชอบหายไปนะอืมต้องไปตามซะหน่อยละไม่รู้หายไปไหนนะครับผม โดเอ้ย เฮียเปียกนี่เหมือนกันเฮียเปียกตัวดีเลยชอบกินเบียร์ผมนะผ่านทางมือถือนะครับผม ชอบคุยกับผมไงแต่ยังว่าเฮียแก่แล้วนะ คุยกับแกเยอะหน่อยนะครับผมแกคนขี้เหงานะ มา เข้าเรื่องกันต่อดีกว่าครับผม กำไรเราได้แล้วนะครับผมคือกำไรไม่เสียเลยนะ คือไม่เสียเพราะว่ามันจู่ๆแม่งโดดเข้ามาเลยอ่ะมันโดดเข้ามาปุ๊บแล้วมันแตะคูณสิบไปเลยอ่ะ คือแบบกระโดดข้ามไปเลยอ่ะไอ้เชี่ยห้าแสนอ่ะเอ้ยเออเธอห้าแสนแหละ แบบ what ไปเรื่อยๆครับอุ้ยทองไอ้สัตว์ ผมอยากเห็นทองเข้าไม้สี่พันมากนะเดี๋ยวถ้าคลิปหน้าเนี่ย ถ้าผมขอยืมกำไรก็ได้นะผมจะเอามาเล่นให้เพื่อนดูนะครับผมแบบเบ็ดเต็มแม็กเต็มอะไรอย่างงี้นะ คือเมื่อวานเนี่ยผมพอจะมีทุนนะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยใส่ไปห้าร้อยนะได้มาแสนหนึ่งนะ ไอ้เชี่ยอันนั้นก็เวอร์นะเอาจริงมันก็เวอร์นะครับผม แต่มันก็เป็นไปแล้วอะเออ ผมก็ไม่รู้ว่าผมทำยังไงเหมือนกันนะไอ้เหี้ยแม่งดวงมาจะจัดนะ สงสัยแบบเข้าหน้าหนาวหรือเปล่า พอพูดถึงหน้าหนาวแล้วผมเป็นคนชอบหน้าร้อนมากกว่าหน้าหนาวนะ เพราะว่าผมเนี่ยเวลาอาบน้ำเนี่ย มัน ไอ้เหี้ยมันไม่สบายอ่ะผมชอบอาบน้ำตอนหน้าร้อนมากๆมากๆเลยเออ ผมรู้สึกว่ามัน เวลาอาบแล้วมันสดชื่น แล้วมันสามารถทำอะไรต่อได้อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นหน้าหนาวเนี่ย ไอ้เชี่ยมันมันหนาวไปหมดอะแบบไปไหนก็หนาวอุ้ย หีบทองเข้าสองหมื่นเอ้ยหมื่นสองห้าร้อยโอ้โหไอ้สัตว์เลขอย่างสวยนะ คือตอนนี้แบบ ขอพูดแบบอะไรไปเรื่อยเปื่อยไปเลยนะครับผมเพราะว่ามันกำไรแล้วนะเออ เชี่ยเป็นไงล่ะผมบอกแล้วนะครับผม แต่ถ้าเป็นสูตรเนี่ยมันสามารถทำได้นะจริงๆเนี่ยมันสามารถเล่นเยอะก็ได้นะครับผมอย่างเช่น สมมุติผมมีทุนหนึ่งแสนใช่ไหม ผมเอาไม้แรกเนี่ยเป็นไม้ห้าร้อยนะครับผมไม้สองเนี่ยเป็นไม้สองพันนะ ส่วนไม้สุดท้ายเนี่ย เป็นไม้สี่พันก็ได้นะครับผมแต่ว่าผมเนี่ย คืองบมันเยอะนะเพื่อนๆผมก็เลยแบบใส่เต็มแม็กไปก่อนเลยนะสี่พัน แล้วสรุปว่าแม่งออกมาแบบแตกคูณสิบไอ้เหี้ยเออ มันจะให้ก็ให้อะจริงๆแล้วควรหนีนะครับผมแต่ว่า อันนี้คือเล่นเอากำไรแบบ เล็กๆน้อยๆนะครับผมแบบว่าเป็นเศษนะ เอาไว้กินข้าวกินปลานะครับผมอือหืออ่างเปาอีกแล้ว ไอสัตว์เอ้ยไม่เข้า ขอเป็นทองเอ้ยถุงเงินก็เอาครับผม อีสัตว์ ทองทองโอ้โหส้มอ่ะส้มก็ได้ครับผมไม่ซีเรียสนะตอนนี้ตอนนี้ไม่ซีเรียสนะครับผมเออ อะไรก็ได้มึงเอามา อันนี้อารมณ์ดีสุดๆนะครับผมไม่ซีเรียสนะผม เอออันนี้เลยอันนี้เลยไม่ว่ากันนะฮะสองพันสอง ถือว่ากินข้าวกินปลาได้นะครับผม ป่ะ ได้ห้าแสนสองนี่ก็พอแล้วนะครับผม เอาละครับผมเป็นไงบ้างครับกับไม้เต็ม max สุดเหวี่ยงของแอสซันนะครับผมโบ๊ะเดียวรู้เรื่องนะครับผมอ่า เป็นไงบ้างครับใครที่ชอบไม้หนักแบบจัดเต็มเนี่ยอยากให้ผมทำแบบนี้อีกเนี่ยก็สามารถบอกผมได้เลยนะครับผม เอาละครับวันนี้แอสซันเนี่ยก็ต้องขอตัวเอาเงินเนี่ยไปแบ่งให้กับเฮียทั้งหลายก่อนนะครับผมเพราะผมได้ยืมเขามานะฮะ เอาละครับวันนี้ผมก็ต้องไปก่อนนะครับผมแล้วก็อย่าลืมว่า เมื่อมาจะเดินคนไหนก็ต้องแพ้ลานะครับผมเพราะว่าลาไปก่อนนะฮะแล้ววันนี้เนี่ยผมกิน กิน กินมีหยกดีกว่าผมอยากกินมีหยกบะหมี่เป็ดอะเออ เอาละฮะบ๊ายบายจ้าทุกคนจุ๊บจุ๊บและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แอสซันเยอะๆนะครับผมดันคลิปเยอะๆนะบ๊ายบายจ้าทุกคนจุ๊บจุ๊บ